สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ มื้อแลงพ้อกันครับ บ้านกุดหว้า อำเภอกุฉินารายณ์ครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นงานบุญบั้งไฟครับ ถือว่าเป็นงานใหญ่เลยครับ ของกาฬสินธุ์เลย บั้งไฟตะไลล้าน แล้วก็หลายๆ บั้งไฟครับ บั้งน้อยบั้งใหญ่ มื้อนี้พัก หม่องพักบรรยากาศอย่างดีเลยครับ พ่อจิตะเมืองชุมแพ พ่อจิตะไปไสล่ะ พ่อจิตะ อยู่ในห้องบ่ โอ้ ดีเลยบรรยากาศ อ้าว พ่อนนท์ไปแล้วบ่
ไปซื้อของกัน
บ่ พ่อนนท์ไปแล้วครับ พ่อนนท์ก็พักอยู่นี่ สงบ เงียบสงบครับ พ่อนนท์ก็อยู่ห้องนี้แหละครับ ออกไปแล้ว ออกไปก่อน หาซื้อของ โอ้ บรรยากาศดีดีครับ เงียบสงบครับ รีสอร์ทอยู่ข้างใน บ่มีเสียงรถแล่น บ่มีเสียงหยัง นอนพักผ่อนเต็มที่ครับ มื้อนี้ก็อากาศดีนำมื้อนี้ บ่มีแดดเลย สุดยอดครับมื้อนี้ สถานที่พักวันนี้ จอดรถสะดวกสบายครับ กว้าง โอ้ ข้างๆ มีปลูกผักพร้อม ปลูกพริก ปลูกผัก ผักสวนครัว ตอนนี้กำลังเตรียมตัวอาบน้ำกันอยู่ครับ อาบน้ำเก็บของ เดี๋ยวก็ออกเดินทางแล้วครับ มื้อแลงพ้อกันครับ บ้านกุดหว้า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ สุดยอดเลยมื้อนี้ มีไก่มาย่างเนาะ ใส่เตาถ่าน สถานที่ดีเลยครับ ห้องก็บ่แพงครับ
เอามะม่วงมาฝากค่ะ ได้อุ๋งอิ๋งเลยเด้อ
FC มารอถ่ายรูปครับ
แฟนคลับติ โอ้ย อันนี้เอื้อยผู้หนึ่งอยู่ทางบ้านเพิ่นมักคัก เพิ่นเปิดซุมื้อซุมื้อ เพิ่นมักอุ๋งอิ๋งค่ะ เอามะม่วงเอาตรงไหนคะเนี่ย มะม่วง
เดี๋ยวเอาไว้พุ่นนะครับ เดี๋ยวใส่รถตู้
กล้วยหรอ กล้วย โอ้ย เตรียมก่อน
FC แฟนคลับมาแล้วครับ ฮู้ว่ากำลังสิออกไปงานครับ
แก้วขมิ้นเด็กก็เก็บเอา แก้วขมิ้นแม่กินส้มแซ่บ
ช่วงนี้บักม่วงหลายครับ ช่วงนี้ทุกจุดทุกหม่องทุกบ่อน
เอาไปเอาถุงมาใส่เพิ่นแม่ ถุงอยู่เฮียนเฮาพุ่นแม่ เอาแก้วขมิ้นก็ไปกินส้ม
รถพ่อชิตามีถุงบ่
มีถุงบ่ ถุงยอดใช้ส่งบุกมาเลย
เอาใส่กระบะรถพ่อชิตาก็ได้ เอาใส่กระบะรถพ่อชิตาก็ได้ตัว ถุงใส่เสื้อนั่นเด้
ถุงเฮา ถุงเฮาบ่มีบ่อยู่ศูนย์มีบ่
มื้อแลงครับ มีเสื้อขายครับ พี่น้องที่อยากได้เสื้อ หน้างานเลยครับ
ไปบ้านไหนก่อน
ไปบ้านกุดหว้าครับ บุญบั้งไฟ กุฉินารายณ์ครับ งานบุญบั้งไฟตะไลราชครับ
ไปแต่งตัวญี่ปุ่นบ่ค่ะ
ครับ
บ้านเกอะบ้านเก๋อ มาเด้อ มาเบิ่งหมอลำ
เตรียมของ เตรียมของใส่รถครับ อยู่มานำกันครับ ครับ ครับ กำลังเก็บของใส่รถก่อน
ผู้หันเราเป็นนั่นพี่เลี้ยงเพิ่นบ่
ครับ
น้อยๆ
ถ่ายให้นะคะ
จ้า เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านถ่ายอยู่
เอาไปเอา เอายายถ่ายอยู่
หัวเนี่ยเห็นบ่เป็น โอ้ บอกกันถ้าตอนหนึ่งเขาเนาะ
เรียบร้อยค่ะ มื้อแลงไปบ่ค่ะ
อันว่าสิไปเบิ่งเขาเจ้าจูดอยู่เด้
เพิ่นจูดจักโมงจ้ะเนี่ย
เพิ่นจูดแล้วเด้เดี๋ยวนี้ ขอถ่ายกล้องหน้าหน่อยค่ะ
เพิ่นจูดแล้วเด้ ติดตามแฟนคลับ
จ้า
หน่อยหนึ่งเนาะ
พ้อกันครับ เทศบาลตำบลกุดหว้า บ้านกุดหว้าครับ อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ร่ำๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรง สุขสุขครับ สวัสดีครับ